สวัสดีเพื่อนๆก็ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ เอ่อเพื่อนๆในเมืองกลับบ้าน ภูมิลำเนานะครับ ผมแนะนำ เอ่อ ก้าวมาแล่วิดีโอของผมนะครับผมสอนผลิตกระถางประหยัดน้ำเก็บกักน้ำสามสิบลิตรเอ่อกระถางมีความพิเศษยี่สิบข้อดีนะครับเอ่อมีระบบ น้ำควบคุมได้ ก็ ผมสอนออนไลน์หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เปื่อนได้เอ่ออย่างน้อยๆก็ผลิตใจเองนะครับ ก็นี่ก็ดุนไม้เอ่อ เอ่อปลูกผักเลี้ยงปลาปลูกบัวได้นะครับ ก็เนี่ยเปิ่นเปิดแล่เอ่อเทคนิคการทำราก ผักบุ้ง คือว่าเพื่อปรับภูมิทัศน์ในน้ำให้ปลามันน่าอยู่ขึ้น ก็ผลผลิตการปลูกกระถางนี้ก็คือให้เป็นเข้ามาได้จองของผมก็คือมีวิดีโอลงไว้แล้ว ในส่วนของวิดีโอการผลิตกระถางก็ได้ลงวิดีโอไปแล้วก็คือเอ่อเล่ได้เลยนะครับอยู่ที่ playlist ก็ให้เปื่อนแจกคลิปนี้ต่อๆกันไปนะครับเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักกับเปื่อนได้ก็ ยังมีโอ้ผลไม้เอ่อมากกว่ายี่สิบชนิด คนไก่เดียว ก็ ตัวนี้ก็ถือว่า ได้ผลดีมากนะครับ เรื่องกระถางก็ถือว่าเพิ่มเปิ่นตีการผลิตนะครับ ก็จากเปิ่นเตหน้าบ้าน แบบนี้นะครับเปิ่นดินเปิ่นซีเมนต์ ก็ปลูกผักกินได้นะครับก็รวมไปถึงตัวแตงกวานะครับมันมีระบบ มีระบบปลอมอยู่แล้วในกระถางตัวนี้ได้ออกแบบมาเพื่อ เพื่อว่าให้ปลูกผักได้หน้าบ้านหลังบ้านเพื่อ อำนวยความสะดวก ในการปลูกผักก็โดยธรรมชาติกับปลูกผักหน้าบ้านหลังบ้านกระถางธรรมดาก็คือจะเปลืองน้ำมากนะครับตัวนี้มันตั้งระบบได้ ล็อกได้ ก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับเปิ่นๆก็แชร์คลิปนี้นะครับเพื่อบางคน มีความจำเป็นต้องจ่าย ก็เร่งเรื่องต้นทุนนะครับต้นทุนน้อยนะครับตั้งไปบีซีช่องโลกหนึ่งพันบาทผลิตกระถางแบบนี้ได้เป็นจำนวนมากนะครับ คือตัดได้แบบตามต้องการให้เปิ่นๆก็มาเลยใน ช่องของผม ก็ถือว่าผมสอนออนไลน์หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับ ถ้าว่า คิดอีกแบบนึงก็คือ เปิ่นๆระดมทุนมาได้นะครับโอนเข้าบัญชีผม เดี๋ยวเลขบัญชีผมใต้ใต้คลิปนี้นะครับ คือระดมทุนเข้าบัญชีผมก็คือ ผมจะได้ทำวิดีโอแบบมาตรฐานนะครับก็คือ จะได้ลงวิดีโอแบบเอ่อให้เปิดไล่อายเข้าใจอายแล้วก็ เปื่อนๆก็ได้ผลิตกาค่ายกันนะครับ แต่วิดีโอตัวเดิมก็มีอยู่แล้วแต่ว่า ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งผมก็ที่ม่านลุงจุ้ยกระทั่งประหยัดน้ำก็ มีกับ มีแฟนคนกับลูกสาวสองคนนะครับก็คือยังไม่ชำนาญในการทำวิดีโอต่างๆ ก็มันต้องจ่ายทุนนะครับ ก็ผมเผยแพร่การผลิตนี้ให้กับคนไทยนะครับ ก็ไปสิบประเทศอาเซียน เพิ่มเติมไปได้นะครับ แต่ว่าเรื่องทุนผมก็นี่นี่ก็ทำอยู่ที่บ้านนะครับทำอยู่หน้าบ้านเลย ก็คือ นี่บ้านก็ยังไม่เสร็จแต่ว่าก็ ถึงต้องการโรงเรือนเพื่อว่าจะได้ผลิตแบบไอไอจะมีเปินเตตัง มีระดับคือมันมันจะอายว่านะครับ ก็ให้เปื่อนก็มาเล่เรื่อง การผลิตผลผลิตนะครับให้ก็มาเล่ผลผลิต ซึ่งตัวนี้มันเปิ่นเตอย่างกว้างนะครับอย่างกว้างมาก็คือ ประเทศไทยทั้งประเทศนะครับเพราะว่ากระทั่งนี้เจ้าเด็กของไทยคือ ซึ่งก็เปิ่นเตในการปลูกพืชผักสวนครัวก็คือ เต็มประเทศไทยนะครับก็ยังมีช่องทาง เป็นอาชีพเสริมให้เปื่อนได้นะครับ บางทีก็ สามารถทำให้เปื่อนร่ำรวยได้นะครับ แต่ผมเองก็คือผมขายแบบฟังๆนะครับขายให้กับ จัตุบกจังหวัดหนึ่งเมืองหลวงของ ประเทศไทย ก็คือโอนเข้าบัญชีผมหนึ่งร้อยบาทเปื่อนๆก็คือเป็นอาชีพเสริมผลิตใจเองกาขายได้นะครับ ก็ให้เปื่อนใช้คลิปนี้ไปนะครับคือในๆก็ช่วงนี้ก็ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับก็ คงจะ ไม่รู้ว่ายาวไปแค่ไหนนะครับผมเองก็ติดปัญหาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าว่าเปื่อนระดมทุนมาคนละร้อยสองร้อยหรือว่าห้าสิบบาทได้ปะนี้ก็คือผมจะได้ลงมือเลยนะครับผมจะได้ทำเลย ก็ นี่ก็กรกฎา เดือนนี้กรกฎาคมหกสี่นะครับ นี่ก็ปลูกพริกนะครับเอ่อก็คือผมเอากลองขึ้นสูงไปแต่ว่า เปื่อนๆเลยเห็นไหม ก็ คืออันนี้ปลูกใต้ต้นไม้ย่อยได้นะครับตอนลงกอง ก็อ้างประมาณ ประมาณสักสองเมตรนะครับ ก็มีระบบตัวแตงปลูกพริกกับต้นไม้เอียงก็มีระบบล็อกน้ำยุง ยุงหวังใกล้กับแก้ปัญหาได้นะครับ ยี่สิบข้อดีให้เปิดมาได้เพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบข้อดีให้เปิดมาได้เพิ่มเติม กระทั่งตัวนี้ก็คือเราปลูกผักกินเองก็คือเรื่องการล้าง ไม่ต้องใช้ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับคือล้างผักกับล้างน้ำเปล่าแบบธรรมดาไปเลย ได้กล่าวว่าการล้างผักของเปื่อนๆตอนนี้ก็คือในคนในเมืองก็ ได้ยินข่าวว่ามีเครื่องโอโซนล้างผักราคาสองสามพันนะครับ ก็ผมว่าถ้าว่าเราจ่ายกระตั้งแบบนี้ ปลูกผักตามฤดูกาลก็ การล้างผัก คือไม่เป็นปัญหานะครับไม่ใจไม่ไม่ต้องเอ่อไปซื้อเครื่องมือสามพันมาล้างผักนะครับยุค ยุคนี้ยุคช่วงวิกฤตแบบนี้ก็คือ การผลิตตัวนี้ก็ประมาณ ตัดบาวโล่แล้วก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์เปิดในใจนะครับหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าหลังจากบาวโล่ได้มาแล้วก็คือช่องสามวันตามจุดหลังๆมันจะอายนะครับเพื่อนๆก็มาอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เรื่องเทคนิครายละเอียดติดขัดตรงไหนนะครับผมจะทำวิดีโอเสริมไปให้นะครับนะ เพื่อ ที่ก่อนผมทำวิดีโอก็คือ ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ซึ่งผมมาตรงนี้ก็ถ้าว่าเพื่อนๆติดขัดตรงไหนเลยแล้วไม่เข้าใจก็คือผมจะทำวิดีโอเสริมไปให้เลยนะครับ ก็กดติดตามนะครับเพื่อว่าจะได้ ติดต่อสอบถามกันแล้วก็ ติดขัดตรงไหนก็ตักมาได้นะครับตามมาได้เลย วิดีโอก็ผมทำเสริมไปให้ได้เลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆระดมทุนมาได้นะครับเออว่าซื้อวิธี การผลิตซื้อไอเดีย หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้นะครับคุณก็บัญชีผมเดี๋ยวบัญชีผมใส่ใต้คลิปนะครับก็ให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับระบบน้ำสามชั้น ใช้น้ำไม่ปนกันนะครับปลูกผักกับเลี้ยงปลา ก็ยังมีระบบ น้ำข้างหลังอีกชั้นหนึ่งคือ ป้องกันมดแมลงขึ้นทำลาย ป้องกันมดขึ้นทำลายพวกอ้อยตากอะไรพวกนี้นะครับมดไล่ชนิดอ้อยตากไล่ชนิดนะครับ ก็เพื่อเปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ ก็ก็ยังบอกว่าวิดีโออยู่ที่ playlist นะครับแต่ว่า ยังไม่สมบูรณ์ต่อใดแต่เปิดเลยได้ก่อนเลยติดขัดตรงไหนก็ให้ตักมาตามได้นะครับนะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆแชร์ต่อนะครับบอกต่อ แนะนำเพื่อนๆได้เลย เรื่องลิขสิทธิ์เราสำหรับตัวนี้นะครับเราเป็น เจ้าของรวมกันทั้งประเทศนะครับ เราเป็นเจ้าของรวมกันเพื่อนซื้อมาเพื่อนโอนเข้าบัญชีผมร้อยเดียวก็คือ มีลิขสิทธิ์ต่อผมเลยนะครับก็คือ เราจะแบ่งปันแบบนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนบอกต่อนะครับ ก็คลิปนี้ต่อนี้นะครับนาสวัสดีครับ